หุ้นเทสลาติดลบ 14.26%ค่ะ หลังจากที่ทรัมป์แล้วก็อีลอนเนี่ยมีการทะเลาะกันนะคะ เถียงกันผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ค่ะทำให้หุ้นของเทสลาเนี่ยสูญเสียมูลค่าไปสูงถึง 1.5 แสนล้านดอลลาร์สำหรับการแตกหักกันในครั้งนี้นะคะไทม์ไลน์เนี่ยย้อนกลับไปตั้งแต่ในช่วงที่ป๋าทรัมป์ยกเลิกนโยบายในเรื่องของการลดหย่อนภาษีรถ EV ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา คุณอีลอนเองเนี่ยก็เลยไม่พอใจนะคะ แล้วก็โยงไปว่าทำไมถึงแบบไม่คิดถึงบุญคุณที่เคยทำไว้ ถ้าเกิดว่าอีลอนไม่มาช่วยเนี่ยทรัมป์จะได้เป็นประธานาธิบดีไหม แล้วพอมีเรื่องมีราวกันแบบนี้นะคะ ทางป๋าทรัมป์เองเนี่ยก็ออกมาขู่ว่าจะยกเลิกสัญญาที่ทาง SpaceX เนี่ยมีกับทางรัฐบาลของสหรัฐค่ะ ก็จะต้องสูญเสียรายได้ไปราวๆ 22,000 ล้านดอลลาร์หรือคิดเป็นเงินไทยเนี่ยราวๆ 700,000 ล้านบาทค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็มาอัปเดตข่าวสารให้ค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยมีความคิดเห็นอะไรยังไง สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ การลดลงของหุ้นเทสลาในครั้งนี้เพื่อนๆพี่ๆมองว่าเป็นโอกาสหรือวิกฤต สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ